ความคิดเห็นตรงกันว่าหากประเทศจะออกจากความขัดแย้งต้องปลดปล่อยพี่น้องเราพี่น้องคนเสื้อแดงซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้าเป็นนักรบได้แถวฝ่ายอำนาจประชาธิปไตยได้จับกลุ่มคุมขังไว้นะครับในวันนี้ถือว่าเราได้รัฐบาลเสียงส่วนใหญ่ออกมาแล้วแต่ภารกิจซึ่งง่ายที่สุดข้อเรียกร้องที่ต่ำที่สุดของฝ่ายประชาชนยังไม่ได้ดำเนินการไปสู่ความเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำไมปลดปล่อยใคร ปลดปล่อยใคร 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 ไปพบใคร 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 ทำไมเราถึงไปพบนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรคือนายกที่พวกเราเลือกมาใช่ไหม เราเลือกนายกมา ตะโกนพร้อมกันพี่น้องเราเลือกนายกมา เราเลือกนายกมา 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 นายกปล่อยพี่น้องเรา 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 ยี่สิบเก้ามกรา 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 ยี่สิบเก้ามกรา
ในเดือนพฤษภาสองห้าห้าสาม แต่สิ่งที่เขาได้รับ คือการถูกปรักปรำให้เป็นนักโทษการเมือง วันชัยรักสงวนสิงห์เสียชีวิตในเรือนจำ เขายังไม่ได้รับความเป็นธรรม ต่อให้พวกเรา นักโทษการเมืองต้องเสียชีวิตไปหมดทุกคน เราก็จะเรียกร้องความเป็นธรรมคืนมาให้พวกเขาใช่ไหม ของประชาชนใช่หรือไม่ เราได้สร้างประชาธิปไตยขึ้นมาด้วยสองมือเปล่า พี่น้องของเราเสียสละชีวิตมา ตลอดระยะเวลาของการอภิวัตสยามสองสี่เจ็ดห้า หลายหมื่นชีวิตได้อุทิศเพื่อประชาธิปไตย วันนี้สิ่งที่พวกเรามาเรียกร้อง ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เอาภาระของประชาชนเสียที ท่านได้ให้เรารอมานานพอแล้วใช่ไหม
เอาละพี่น้อง
ท่านครับ
จากนี้ต่อไป
ท่านครับผมขอเป็นตัวแทนนะฮะพี่น้องมาไกลนะครับวันนี้เราไม่ได้มาแค่ยื่นหนังสือเรายื่นหนังสือแล้วเราต้องการรับทราบท่าทีที่ทัดที่ชัดเจนจากคณะรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลจะปล่อยนักโทษทางการเมืองหรือไม่
เอาอย่างนี้
ปล่อยนักโทษทางการเมือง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 เพราะฉะนั้นท่านครับ หลังจากที่ท่านได้รับ ร่างอันนี้แล้วแล้วเข้าไปสู่การปรึกษาหารือของคณะรัฐบาลของครม.เราคนเสื้อแดงผู้รักประเทศไทยต้องการคำตอบ
เอาตอบได้เอา
ต้อง
ได้ตอบได้
ต้องการท่าทีหลังจากประชุมครม.เสร็จ ท่านจะต้องไปชี้แจงกับพี่น้องที่มุดคณะราษฎร มุดราษฎร มุดราษฎร มุดราษฎรยี่สิบเก้ามกราคม ยี่สิบเก้ามกราคม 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 มุดคณะราษฎร
เอาผมตอบท่านนั่น อย่าไปเรียกว่านักโทษการเมือง เพราะเรายังไม่ผิด ยังไม่ผิด นักโทษหมายความว่าศาลได้ตัดสินแล้ว นี่เรายังไม่ผิด อย่างนี้ พวกเรายังไม่ผิด อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเรียนนะพอผมรับเรื่องไปเนี่ย ท่านก็รู้ เราเป็นรัฐบาลเนี่ย เอาละเสื้อแดงกับพวกรัฐบาลอยู่แล้ว เดี๋ยวขอได้อ่านหน่อยได้ไหม
ท่านครับ
ก็ ยังไม่ได้อ่านอะไรเลย
ท่านครับ ประชุมครม.เสร็จกี่โมงครับท่านขอเรียนถามในนามประชาชน ถามในนามประชาชนถามในนามประชาชน
เอางี้ ไม่ใช่ประชาชนธรรมดาประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีหรือ มีหรือที่รัฐบาลจะไม่คิดช่วย แต่มันมีหลักนิติรัฐนิติธรรม เดี๋ยวขอให้ดูก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่น้องให้เวลาท่านเฉลิมถึงกี่โมง
ไม่ได้
ถึงกี่โมง
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง คือพี่เนี่ยไปตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ประเดี๋ยวไปก็ต้องเอาเรื่องไปสู่กระบวนการที่เกี่ยวข้องแล้วต้องเร่งและดำเนินการถ้าทำได้ด้วยคนเดียวเลยไอ้แค่เดียวบอกเลิกเลย แต่มันคนเดียวไม่ได้ นะเอาโอเคนะเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องขึ้นไปสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะท่านอย่าเพิ่งไปค่ะคืออย่างนี้ค่ะท่าน เรายื่นหนังสือไปแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นร่างที่ถูกต้องที่สุดนะคะและเป็นทางเดียวที่รัฐบาลจะช่วยประชาชนได้ไม่ว่าจะสีไหนด้วยนะคะทุกสีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าท่านจะนำเสนอร่างฉบับนี้นะคะ คนมาตั้งเป็นหมื่นหมื่นคนเนี่ยนะคะขอให้เสนอไปอยู่ในวาระการพิจารณาของท่านได้ไหมคะว่าจะนำเข้าสู่รัฐสภาหรือไม่หรือจะทำวิธีไหนอะคะท่าน
คืออย่างนี้นะครับมันมีขั้นตอน ขั้นตอนคือเดี๋ยวต้องให้